ตกลงซื้อขายกันเรียบร้อย
ครับผมเรียบร้อยครับ
นะครับอันนี้รถมีค้างไฟแนนซ์นะครับเดี๋ยวพอดีวันนี้มันห้าโมงกว่าปิดไม่ทัน
ครับ ครับผม
เดี๋ยวพรุ่งนี้จัดการให้เลย
ครับ ได้
อ่านะครับ วันนี้ โอ้ลมแรงนะครับ มีซื้อรถอีกแล้วนะครับ วันนี้ไปที่สุพรรณนะครับ นี่มีไปที่สุพรรณนะครับ เอ้ย ไม่ใช่นะครับ โทษทีชัยนาทนะครับ เดี๋ยววันนี้เราไปดูกันนะครับ ว่าจะซื้อได้หรือไม่ได้นะนะครับ เป็นเบื้องต้นเป็น Hino ดัมนะครับ เป็น Hino ดัมนะครับอ่ะไปนะครับพี่ๆไป ไปดูกันนะครับว่าซื้อได้ไม่ได้นะครับ ออกเดินทางนะครับ อ่าแป๊บนึงครับ ออกเดินทางเอาไปถึงสุพรรณแล้วนะครับผมนี่เดินทางต่อไปชัยนาทนะครับ ซื้อรถที่ชัยนาทนะครับ ครับ ชัยนาทเรียบร้อยนะครับ อีกห้ากิโลใช่ไหมพี่อุ๊ดอ่าอีกห้ากิโลนะครับ ถึงที่รถนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ วันนี้ได้ซื้อขายหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ อยู่ที่รถนะครับ ราคาผมไม่ค่อยเกี่ยงอยู่แล้วนะครับ อยู่ที่รถนะครับ ถ้ารถสวยเป็นหลักนะครับ รถสวยผมซื้อแน่นอนนะครับ รถสวยผมซื้อแน่นอนนะครับ นี่เป็นสี่ล้อนะครับ สี่ล้อดัม Hino นะครับ ลูกค้าถามมาพอสมควรนะครับ ก็มีลูกค้าทักมาจะขายก็เลยมาดูนะครับ ชัยนาทนะครับ ชัยนาทนะครับ ครับถึงรถเรียบร้อยนะครับ คุยเรียบร้อย นี่นะครับ นี่ เรียบร้อยครับคุยกับพี่เจ้าของเรียบร้อยนะครับ รถเยอะนิดนึงนะครับซอยนี้ อยู่ในตลาดนะครับ นี่ โดยรวมสวยนะครับดำเดิมก็ บอกใหญ่ดีนะครับ แล้วมีอาจจะมี ทรุดโทรมบ้างจากการใช้งานนะครับ นี่นะครับ ให้ดูนะครับ นี่ นะครับ ดำเดิมก็ ดีครับขึ้นเครื่องดี นะครับ เครื่องเครื่องก็จัดว่าแห้งดีนะครับ เดี๋ยวไปล้างทำความสะอาดหน่อยครับหัวเหอเดิมดีนะครับคันนี้หัวเหอเดิมดี นี่ครับ จงกระจกหน้าก็สมบูรณ์ดีนะครับ จริงๆรถตัวนี้เป็นสี่นะ แต่ลูกค้าไปใส่เป็นหกมา เดี๋ยวผมน่าจะไปถอดเป็นสี่หรือลูกค้าท่านใดอยากจะได้เป็นหกก็ลองดูนะครับไม่เป็นไร นะครับ ทรงคัสซีก็สวยดีนะครับให้ดู ทรงคัสซีก็สวยดี ในก็ทรงคัสซีก็สวยดีนะครับ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ ได้หนึ่งคันนะครับวันนี้ โอเคครับ ดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs> อันนี้พี่เจ้าของรถนะครับ
ครับผม
ตกลงซื้อขายกันเรียบร้อย
ครับผมเรียบร้อยครับ
นะครับอันนี้รถมีค้างไฟแนนซ์นะครับเดี๋ยวพอดีวันนี้มันห้าโมงกว่าปิดไม่ทันเดี๋ยวพรุ่งนี้จัดการให้เลย
ครับ ครับผม ได้ครับผมไม่มีปัญหา
นะครับ อันนี้ถ่ายไว้เป็นการซื้อขายนะครับก็ขอบคุณพี่มากๆนะครับที่ไว้ใจกันเดี๋ยวพรุ่งนี้จากการปิดแล้วเดี๋ยวส่งลายเซ็นให้เลยขอบคุณครับ
ครับผม ครับผมครับ ได้เลยครับ ได้เลยครับขอบคุณครับ
อ่าอ่าเรียบร้อยนะครับซื้อได้หนึ่งคันนะครับที่ชัยนาทวันนี้ Hino ดัมนะครับ เดี๋ยว จะถ่ายรายละเอียดให้ดูอีกทีนะครับ วิ่งดีนะครับพี่ๆนี่ Hino ดัมนะครับ ดัมสามคิวครับพี่ๆวิ่งดีครับวิ่งดีสำหรับพี่ๆท่านใดที่มีรถจะขาย ก็ โทรมานะครับเหมือนเดิม ผมซื้อทั่วประเทศเหมือนเดิมนะครับ มีจะขายจะ อะไรก็โทรมาได้เลยนะครับยินดีนะครับยินดีไปซื้อให้ที่ หน้าบ้านเลยนะครับไม่ต้องขับมานะครับไม่ต้องขับมาที่เต็นท์นะครับไปประเมินราคาให้ตรงนั้นเลยนะ ครับขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้